พึ่งพากันตั้งใจ จะ พูดธรรมะให้ฟัง คนเรามันต้องมีคุณธรรม อันดีงามเป็นเครื่องอยู่ในใจ จึงค่อยเป็นคนดีได้ เพราะว่า ในกายในจิตใจของคนเรานี่ มันมีทั้งธรรม ส่วนดี มีทั้งธรรมส่วนชั่ว ปนเปกันอยู่ในจิตใจ แต่มันเกิดขึ้น คนละคราวกัน คราวใดมันคิดชั่วขึ้นมา ความดีมันก็หายไป คราวใดมันคิดดีขึ้นมา ความชั่วมันก็หายไป บางทีมันก็คิด ไม่ดีไม่ชั่ว คิดเรื่อยเปื่อยไป อยู่อย่างนี้ บัดนี้พระพุทธเจ้านะ พระองค์ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้น เลือกอารมณ์ที่เป็นกุศล เป็นเครื่องอยู่ ละอารมณ์ที่เป็นอกุศล ที่มันเกิดขึ้นในใจ นั้นออกไป กามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก ความตรึกนึกคิด ไปในกามทั้งหลาย ท่านก็ว่าเป็นอกุศลเหมือนกัน พยาบาทวิตกความคิดจองเวรคนอื่น แก้แค้นคนอื่นก็ เป็นอกุศลวิตก เรียกว่าความคิดที่เป็นบาป ความคิดวิตกเบียดเบียนผู้อื่น ทรมานสัตว์ ให้ ได้รับเจ็บความเจ็บปวดหรือทุกขเวทนา ต่างๆ เช่น ชนไก่กัดปลา ชนวัว ชนควาย อะไรเหมือนนี้ขึ้นชื่อว่าการต่อสู้กันแล้ว มีการพนันขันต่อเอาเงินเอาทองกัน แล้วให้สัตว์เหล่านั้นได้รับความลำบาก บางตัวก็ถึงตายไปก็มี อย่างนี้นี่ท่านเรียกว่า เป็นการเบียดเบียน เป็นอกุศลวิตก เพราะฉะนั้น ไม่ควรที่จะไปคิดยินดี กับ การเอาสัตว์ต่อสัตว์ไป ทำร้ายซึ่งกันและกัน แล้วคนดูและสนุกสนานเฮฮาอะไรหมดนี้ ไม่ควรเลย สำหรับผู้เป็นชาวพุทธ ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา เช่นนี้จึงไม่ควรแท้ ไอ้การที่ไปทำเช่นนั้นน่ะ แสดงว่าจิตใจมันขาดเมตตากรุณาใน สรรพสัตว์ทั้งหลาย มันจึงทำลงได้ ถ้าหากว่าผู้ที่มีเมตตา ปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันอย่างนี้ มันจะไม่ทำเลย มันจะไม่ทำ จะต้องเว้นแน่นอนทีเดียว เพราะสัตว์มันไม่รู้อะไร มันได้กินอาหารกับคนเท่านั้นเอง คนเอาอาหารจ้างมันให้มัน ตีกันให้มันกัดกัน ให้มันชนกัน หมดเนี่ย ไม่เหมือนอย่างคนนะ คนนี่มันสมัครใจเองอันนี้นะ โดยที่ไม่มีใครไปยุแย่เลย สมัครใจ อยากทำมาหาเลี้ยงชีพแบบนี้ แบบชกมวยนะนี่ แล้วมันได้ค่าตัวทีนี้ นั่นแหละถึงตายลงก็ไม่ผู้จัดก็ไม่มีความผิด เพราะว่าตัวเองสมัคร แล้วเขาก็ให้เงินแล้ว ตนเองไปชกกันตายนั่นเป็นเรื่องของ ตัวเองต่างหากนะ มันเป็นยังไงมันต่างกัน กับเอาสัตว์ไปทำร้ายซึ่งกันและกัน เหตุนั้นพระองค์เจ้าจึงว่าการ เบียดเบียนเช่นนั้น มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรตามสนอง นี่แหละคนเรานะ เกิดมาในโลกนี้แล้วมีแต่โรคภัยอัน ร้ายแรงเบียดเบียน รักษาอย่างไรก็ไม่หาย จะตายก็ไม่ตาย ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละ บางคนก็ทรมานไปจนตาย อย่างพระเถระองค์หนึ่งแต่ครั้งพระพุทธเจ้านั้น ตั้งแต่ศาสนาพระ กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เพื่อนไปเป็นพรานนก ไปจับนกได้มาแล้วก็มาหักขาหักปีก วางไว้ ที่ หน้าบ้าน คนผ่านไปมาก็มาซื้อเอา ไปทำอาหารกินกัน บัดนี้บาปกรรมนั้นก็ตามมาสนอง เมื่อท่านเกิดมาในชาติศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี่ เกิดในเมืองสาวัตถี มีศรัทธาออกบวช พอบวชมาแล้ว ไม่ทราบว่าได้กี่พรรษาท่านก็ไม่ระบุไว้ จนมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยปะคงจะได้หลายพรรษาอยู่ กรรมเวรอันนั้นตามมาสนอง ทำให้เกิดตุ่มทั่วตัวเลย ตุ่มนั้นก็ตุ่มใหญ่ซะด้วยวันนี้ก็ พอมันสุกเต็มที่มันก็ แตกออกหนองไหล เยิ้มทั่วตัวเลย อ่ามันนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทรงกินแล้ววันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาไม่อยากเข้าใกล้เลย ลูกศิษย์ลูกหาก็ทำท่าทอดธุระไป ท่านก็นอนสมอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าเล็งญาณส่องสัตว์โลก จึงไปต้องข่ายพยานของพระองค์ท่านองค์นี้ พระองค์จึงเดินมา ถามข่าวข่าว แล้วก็ทำท่าจะก่อไฟขึ้นต้มน้ำ ซักผ้าซักผ่อนให้ พระเณรทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็กุลีกูจอกันไปทำ ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอา ผ้านุ่งไปลวกน้ำร้อน เอาผ้าจีวรห่มไว้ซะก่อน เอาผ้านุ่งไปลวกน้ำร้อนซักฟอกให้สะอาดตากให้แห้ง แล้ววันนี้ก็ เอาผ้าซุบน้ำอุ่นมาถูตามตัว ตามแผลมันนั่นแหละที่เน่าเปื่อยให้มันสะอาดไป ทั่วตัว เสร็จแล้วก็เอาผ้าสบงมานุ่งให้ เอาจีวรไปลวกน้ำร้อนไปซักฟอก ตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาห่มให้ เมื่อไปนุ่งห่มผ้าเรียบร้อยแล้ว พระศาสดาก็ประทับยืนอยู่บนศีรษะ แล้วก็จึงได้ตรัสพระคาถา นี้ว่า อะไร อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสชติ ชุตโตอเปตวิญญาโน นิรัตถังวคริงคลัง ร่างกายนี้ไม่นานหนอ ไม่จีรังยั่งยืนเลย มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความแปรปรวนแตกดับไป อุปมาเหมือนอย่างฟองน้ำ ที่มันเกิดตั้งขึ้นแล้วมันก็สลายไป เมื่อวิญญาณ คือจิตนี่แหละออกจากร่างอันนี้ไปแล้วชุดโด ร่างกายนี่ก็ของเป็นของเปล่า จากสัตว์จากบุคคลตัวตนเราเขา เพราะฉะนั้นท่านจงพิจารณา ให้เห็นตามเป็นจริงแล้วปล่อยวาง อย่าไปถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขา พระองค์ตรัสเท่านี้แหละ ท่านองค์นั้นถ้าพิจารณาตาม ก็ได้สำเร็จอรหันต์ เมื่อสำเร็จอรหันต์แล้วท่านก็เข้าสู่นิพพานไปเลย เพราะว่าร่างกายมันใช้การไม่ได้แล้ว นี่แหละโทษแห่งการเบียดเบียนสัตว์นะ ทำสัตว์ให้เจ็บให้ปวดให้ทุกข์ทนทรมาน จะตายก็ไม่ตาย อย่างนี้นะ เวลากรรมนั้นมันตามมาสนองมันก็ มาบันดาลให้ มีโรคภัยเบียดเบียนร่างกายอย่างที่ว่านั้นเนี่ย เบียดเบียนเอาซะอย่างรุนแรง ยา รักษายังไงใส่ยังไงทายังไงมันก็ไม่หาย อันเมื่อกรรมเวรมันให้ผลแล้ว มันเป็นอย่างนั้น กามวิตกที่ท่านจัดว่าเป็นอกุศลวิตกนั่น หมายความว่า เมื่อบุคคล วิตกไปในกาม พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส นั่นแล้วก็ไปแสวงหา ครั้นเมื่อแสวงหาในทางสุจริตไม่ได้ ก็แสวงหาเอาในทางทุจริต ก็ดังที่เราเห็นกันอยู่ในโลกนี้แหละ ไอ้คนไม่ถือว่า บาปกรรมอันนี้ถือว่าเป็นของเล็กน้อย แล้วก็สร้างเครื่องจับสัตว์ขึ้นมา แล้วก็ไปจับสัตว์เช่นลากอวน ทอดแห ตกเบ็ด เป็นต้นเหล่านี้นะ นี่มันก็เกิดจากกามวิตกนั่นแหละความใคร่ ความอยาก กินอาหารมีรสอร่อยอะไรต่ออะไรหมดนี้นะ นั่นแหละ มันติดรสชาติของอาหารเหล่านั้น เหตุนั้นจึง ยอมเป็นบาปเป็นกรรม มันจะบาปกรรมอย่างไรก็ยอมทั้งนั้นเลย นี่แหละที่ว่ากามวิตกนะมันเป็น บาปอกุศลนะ แต่ถ้าหากว่ามัน วิตกไปในความรักความใคร่ ถ้าหากว่า รักใคร่อยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรม อย่างนี้มันก็ไม่ถึงกับเป็นบาป แต่ว่าน้อยคนนัก ไอ้ผู้พัวพันอยู่ในกามคุณ จะไม่ทำบาปนั่นนะ ถ้าจะว่าแล้วเห็นจะต้องมีแต่พระโสดาบันนะ ไอ้คนธรรมดาสามัญนี่ ไม่มากก็น้อยแหละการทำบาปนะ เพราะว่า สติไม่สมบูรณ์ ความพลั้งเผลอหลงลืมไปก็มี หรือบางทีกิเลสมัน ครอบงำจิตใจอย่างรุนแรง มันทนไม่ไหวบาปก็ยอมบาปเอา มันเป็นไปอย่างนั้นอันอำนาจของกิเลสนี่นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลเรานี่ตายแล้วไปตกนรกเหมือนกับข้าวสารยัดไถ่ มันก็ คงเป็นความจริงนะถ้าพิจารณา โดยเหตุผลในปัจจุบันนี้แล้ว เพราะว่าคนส่วนหลายมันทำบาปนี่ ไปฆ่าตัดตัดชีวิต ไปช่อไปโกงหลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน อย่างนี้นะ แล้วก็ ไป ทำชู้กับเมียหรือผัวของคนอื่น มีอยู่ดาดดื่นเลยไอ้ข้อนี้ก็ดีนะ เรื่องนี้นะ แต่ว่า บุคคลไม่สามารถที่จะทำ อย่างเปิดเผยให้คนอื่นเห็น มันก็เข้าโรงแรม เขาเรียกว่าบาร์หรืออะไรทำนองนั้นนะ มันไปอย่างนั้น เมื่อมันความอยากความต้องการมี มากเข้าไปแล้วอย่างนี้ก็ การไปติดต่อซื้อซื้อขายขาย ก็ไปหลอกลวงเอา ของคนโง่เขา ซื้อถูกถูกแล้วไปขายแพงแพง เอากำไรมากมากอะไรหมู่นี้นะ นี่มันก็เกิดจากกามวิตกนี้ทั้งนั้นแหละเป็นมูลเหตุนะ นั่นแหละ การดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่น เฮโรอีนหมู่นี้ มันก็เกิดจากกามวิตกกามะแปลว่าความใคร่ นี่ มันไม่ใคร่ตั้งแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอย่างเดียวนะ มันใคร่ไปใน รูปอื่นด้วย เสียงอื่นด้วยกลิ่นด้วยรสด้วย สัมผัสด้วย อืม หมู่นี้จิตใจมัน ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆหมู่นี้นะ นี่แหละอันมันเป็นมูลเหตุให้คนเราทำบาปทำกรรม ไม่ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อบาปกรรมนะ เมื่อกิเลสตัณหาความรักความใคร่อันนี้ มันครอบงำจิตแล้วทำให้จิตกระด้างกระเดื่อง มองไม่เห็นบาปบุญคุณโทษอะไรเลย อย่างนี้ เพราะฉะนั้นล่ะชาวพุทธทั้งหลายควรรู้ไว้ ความมุ่งหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นนะ พระองค์มุ่งหมายให้คนเราพยายามเพียรละความชั่ว ออกจากกายวาจาใจของตนนี้ให้ได้ ถ้าผู้ใดไม่คิดว่าจะเพียรละความชั่ว ออกจากกายวาจาใจนี่ เช่นนี้นั่น แม้จะนับถือพระพุทธศาสนานี่ไปจนตลอดชีวิต มันก็พ้นจากทุกข์ในอบายภูมิไปไม่ได้เลย อืม อย่าไปเข้าใจว่าผู้นับถือพุทธศาสนาแล้วจะไม่ไปตกนรก ไปได้เพราะนับถือแต่ปากเฉย แต่ไม่ปฏิบัติตาม สิ่งใดที่พระองค์เจ้าสอนให้วิรัตละเว้นก็ไม่ละไม่เว้นตามอย่างนี้นะ สิ่งใดที่พระองค์สอนให้ กระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นให้มากๆก็ทำเพียงนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ พอเป็นอุปนิสัยปัจจัยเท่านั้น แล้วอย่างนี้นะจะให้มัน พ้นนรกอบายภูมิไปได้ยังไงอ่ะ ทำบาปมากกว่าทำบุญพูดง่ายๆว่าเนาะอืมมันเป็นอย่างนั้น นี่เรียกว่าเราพูดกันอย่างเปิดอก ไม่มีการปิดบังแล้ว ถ้าไปมัวแต่ปิดบังอยู่เนี่ย คนผู้มีวาสนาบารมี มันก็จะไม่ตื่นตัวไม่รู้อ่ะ ไอ้ผู้มีบุญน้อยผู้กิเลส หนาจริงๆนั่น แม้เราจะแสดงเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องอะไรต่ออะไรฟังมันก็ไม่สนหรอก ไม่สนใจจะเอามาคิดมากรอง เพราะจิตมันหนาแน่นไปด้วยกิเลสมากมาย สำหรับผู้ที่มีกิเลสเบาบางสักหน่อย นั่นพอนึกได้ เมื่อได้ฟังคำสั่งสอนอย่างนี้แล้วก็เกิดความสะดุ้ง หวาดกลัวต่อบาปต่อกรรมขึ้นมา บางคนก็เลยละเว้นได้ก็มี หากว่าไม่เทศไม่แนะนำสั่งสอน ไม่ชี้ให้เห็นเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณโทษ เสียเลยอย่างนี้มันยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งมืดมนอนธการ ยิ่งทำชั่วหนักเข้าไปเรื่อยๆคนเราเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่แสดงธรรมนี่ ก็แสดงเผื่อคนผู้มีบุญวาสนา ยินดีในการฟัง ยินดีในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองนะ ไม่ได้นึกคิดว่า ผู้ที่ไม่เลื่อมใสไม่ยินดีนั้นเขาจะมาฟังเขาจะพอใจอ่ะไม่ได้นึกไปถึงเลย พอถึงยังไงเขาก็ไม่สนใจแน่นอน ผู้สนใจในพระพุทธศาสนาหรือ สนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ล้วนแต่เป็นคนมีบุญได้ทำมาแต่ก่อน ทั้งนั้นเลย บุญเก่านั่นแหละมันมาดลจิตดลใจ ทำให้มีความซาบซึ้ง ในรสแห่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันรู้ขึ้นมาเห็นขึ้นมาด้วยตนเองอ่ะ มันเห็นคนมีบุญนะ บุญนั่นแหละ เป็นเครื่องชี้บอก ชี้บอกจิตนะ บอกว่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นชี้หนทางออกจากทุกข์ให้อย่างนี้อย่างนี้ นั่นแหละความสำคัญ มันอยู่ที่ว่าคนเรานั่นน่ะ บางคนก็เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร บางคนก็ไม่เห็นอย่างนี้นะ ผู้ไม่เห็นทุกข์ภายในสงสารนั่นแหละ ไม่สนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยว่าเมื่อไม่เห็นทุกข์แล้วก็ไม่อยากพ้นทุกข์ พูดง่ายๆอันผู้ใดเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารแล้ววันนี้อยากพ้นทุกข์แล้ว ทำอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นทุกข์ภายในสงสารอันนี้ไปได้ นั่นเนี่ย ก็มานึกเห็นแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านี้แหละ เพราะคำสอนอื่นๆนั้น เมื่อฟังดูแล้วนั้นเหตุผลไม่เพียงพอ อ้างเหตุอ้างผลไม่เพียงพอ พิจารณาไปแล้วหาความจริงอะไรก็ไม่ได้ ส่วนคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ทนต่อความพิสูจน์ ทนต่อความเพ่งพินิจ เพ่งพินิจเข้าไปเท่าไรความจริงยิ่งปรากฏออกมา ให้จิตรู้ให้จิตเห็นเท่านั้น นี่เพราะฉะนั้น จึงว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านจึงสอนให้ทำใจสงบ ให้ตั้งมั่นลงไปเสียก่อน เมื่อใจตั้งมั่นแล้วเราเพ่งดู ทุกข์อย่างนี้ก็เห็นทุกข์ได้โดยแจ่มแจ้ง ก็พยายามให้เห็นทุกข์ภายในสงสารนี่แหละพูด กันง่ายๆบรรดาผู้เกิดมาในโลกนี้นะ ถ้าหากว่าไม่เห็นทุกข์เห็นภัย ในชีวิตนี้ ยังสำคัญว่า ชีวิตความเป็นอยู่นี่เป็นสุขสบายดี อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ขวนขวายในการบุญกุศล ไม่แสวงหาทางออกจากทุกข์เหล่านี้เลย ผู้ที่ สนใจในการทำบุญกุศลสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แสดงว่าผู้นี้ผู้นั้นเห็นทุกข์เห็นภัย ในสงสารแล้ว เห็นว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นี่เป็นทุกข์จริงๆอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับปัญญาของแต่ละคน พิจารณาให้มันเห็น เห็นว่าความโศกเศร้าเสียใจพิไรลำพันธ์ ความคับแค้นใจต่างๆความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังก็ดี ความได้พบกับบุคคล อันไม่เป็นที่รักที่ชอบใจก็ดีความพลัดพรากจาก บุคคลที่ตนรักตนชอบใจก็ดี หมู่นี้ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย แต่เมื่อบุคคลไม่ทวนกระแสจิตเข้าไปภายในไปเพ่งพิจารณาแล้ว แม้มันเป็นทุกข์มันก็ ทุกข์อยู่อย่างนั้นเฉยๆเนี่ย มันไม่มีอุบายไม่ไม่คิดหาทางพ้นจากทุกข์เหล่านั้น มันก็มีแต่ร้องแต่ครวญครางไปตามกระแสของความทุกข์นั่นแหละ เป็นอย่างนี้ลองสังเกตดูคนเรา เป็นอย่างนี้แล้วส่วนมากนะ เมื่อมันทุกข์หนักๆเข้ามาก็ร้องหาพ่อหาแม่ร้องหา พระเทวดาอินทร์พรหม อะไรต่ออะไรไปล่ะนี่อ่ามันเป็นอย่างนั้น นึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะมาช่วยตน ให้หายเจ็บหายปวดทุกขเวทนาต่างๆได้ แต่แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง เพราะว่าทุกข์มันมีอยู่ในขันธ์ห้านี้ ใครจะมาช่วยกำจัดทุกข์ออกจากขันธ์ห้านี้ไปได้ นอกจากตัวเองจะรู้เท่าตามเป็นจริงเท่านั้นเอง ทุกข์นี่ละไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรู้เท่าตามเป็นจริง เราก็ปฏิบัติตามเนี่ยเราก็กำหนดรู้เท่าอดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนา ไม่ให้จิตมันแปรปรวนไปตามกระแสแห่งความทุกข์นั่นนั่น กำหนดจิตอยู่ที่จิตจิตรู้เท่าทุกข์ ว่าขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์ไม่ใช่เราเป็นทุกข์ ทุกข์นั่นเป็นเรื่องขันธ์ห้า แต่ว่าเราอาศัยขันธ์ห้าอยู่มันก็จำเป็นต้องรู้เท่า ทุกข์ หรือรู้เท่าขันธ์ห้า เมื่อรู้เท่าขันธ์ห้าก็เหมือนกับว่ารู้เท่าทุกข์นั่นแหละ เพราะขันธ์ห้านั่นแหละเป็นก้อนทุกข์ ก็อย่างนี้แหละ อันบุคคลที่จะไม่หวั่นไหวต่อทุกขเวทนา เวลาเจ็บหนักลงแล้วจะไม่เรียกร้องหาใครมาเป็นที่พึ่งมาช่วยมาเหลือ อะไรอย่างนี้จะไม่เรียกร้องหาใครเลย จะควบคุมใจของตนให้ตั้งมั่นทำความรู้เท่าทุกขเวทนาอยู่ ตามธรรมดา แล้วก็สอนจิตให้เบื่อให้หน่ายต่อขันธ์ทั้งห้าอัน มันกำลังแปรปรวนจะแตกจะดับอยู่นั่นนะ เมื่อมันจิตมันเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วมันก็ คลายความยึดถือ อืม เมื่อมันคลายความยึดถือแล้วมันก็วางอุเบกขาลงได้ แม้จะเป็นทุกขเวทนาเกิดขึ้นอยู่ก็ตาม แต่ความรู้สึกนั้นเป็นอุเบกขา คือว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับขันธ์ห้านั้น ขันธ์ห้านั้นมันจะแปรปรวนมันจะดิ้นรน กระสับกระส่ายอย่างไรแต่จิตไม่กระสับกระส่ายดิ้นรนไปตาม อดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนาต่างๆเสมอ นี่ผู้ปฏิบัติทางจิตใจนะ ให้พึงเข้าใจ เราปฏิบัติไปนี่เตรียมตัวตายนะไม่ใช่อย่างอื่นใดพูดกันอย่างง่ายๆ เพราะเมื่อเวลาจวนจะตายลงไปแล้วมันทุกข์หนักอ่ะ ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆเลย เมื่อเราเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆแล้วอย่างนี้ ถึงเวลานั้นมาแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวละ มันก็ สู้ได้แบบนี้ มีสติเต็มที่ รู้เท่าขันธ์ห้าตามเป็นจริงไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา ถึงแม้ว่าจะละอุปทานเด็ดขาดลงไปไม่ได้แต่ก็บรรเทาลงไป ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่แน่นะบางที ก็อาจจะละอุปทานความยึดมั่นในขันธ์ห้านี้ลงได้ ก็จะพ้นทุกข์พ้นภัยในวัฏสงสารไป ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้